เรามาดูข้อที่ 16 กันนะคะ นายยอดตั้งใจปั่นจักรยานทุกวันเป็นเวลา 49 วันนะคะ โดยให้ได้ระยะทางรวมต่อสัปดาห์เพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าของสัปดาห์ก่อนหน้าเสมอ ถ้าสัปดาห์แรกเขาปั่นได้ระยะทาง 20 กิโลเมตรนะคะ และเขาจะปั่นได้ระยะทางกี่กิโลเมตรในสัปดาห์สุดท้ายนะคะ เขาปั่น 49 วันแสดงว่ามีทั้งหมด 7 สัปดาห์นะคะ 7 7 49 นะคะ แล้วก็สัปดาห์แรกนะคะ เขาปั่นได้ระยะทางก็จะได้เป็นสัปดาห์ที่ 1 ปั่นได้ 20 กิโลเมตรนะคะ ต่อไปก็สัปดาห์ที่ 2 ปั่นได้นะคะ คือเขาบอกว่า ระยะทางรวมต่อสัปดาห์เพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าของสัปดาห์ก่อนนะคะ สัปดาห์ก่อน 20 เพิ่มเป็น 2 เท่าก็คูณ 2 นะคะ ก็จะเป็น 40 กิโลเมตรนะคะ ต่อไปก็สัปดาห์ที่ 3 เขาก็จะปั่นได้คูณ 2 นะคะ 4 2 เป็น 8 ก็เป็น 80 กิโลเมตรนะคะ สัปดาห์ที่ 4 ก็จะปั่นได้ 8 2 16 นะคะ ก็เป็น 160 กิโลเมตรนะคะ แล้วก็สัปดาห์ที่ 5 ก็จะปั่นได้ 16 คูณ 2 นะคะ ก็จะเป็น 320 กิโลเมตรนะคะ สัปดาห์ที่ 6 ก็จะปั่นได้ 32 คูณ 2 ก็เป็น 640 กิโลเมตร แล้วก็สัปดาห์ที่ 7 นะคะ เขาก็จะปั่นได้ 64 คูณ 2 นะคะ ก็จะเป็น 1,280 กิโลเมตรนะคะ คำถามเขาถามว่าแล้วเขาจะปั่นได้ระยะทางกี่กิโลเมตรในสัปดาห์สุดท้ายนะคะ แสดงว่าคำตอบก็จะเป็น 1,280 นะคะ ก็จะตรงกับช้อยข้อที่ 4 นะคะ